หนึ่งชั่วโมงจากนี้ไป ชมรมนักเขียนและผู้จัดทำหนังสือวิทยาศาสตร์ สมาคมวิทยาศาสตร์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ขอเสนอรายการ ชีวิตกับวิทยาศาสตร์ พบกับข่าวสารและสาระน่ารู้ สัมภาษณ์พิเศษประเด็นเป็นที่สนใจ ดำเนินรายการโดย บำรุงไตรมนตรี สิริหงษ์เกิดสมบุญ ดวงเดือน เรืองจุติโพธาน และศักรพีวงแข กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สนับสนุนรายการ ร่วมสร้างสรรค์สังคมไทยให้เป็นสังคมแห่งการเรียนรู้
ก็เดินหน้ากันเต็มสูบเลยค่ะ คุณดวงเดือนสำหรับโครงการยักษ์ใหญ่ของเอ่อรัฐบาลนะคะคือเมืองนวัตกรรมค่ะ หรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า Food Innopolis นะคะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นการร่วมกันระหว่าง สามสิบห้า หน่วยงานค่ะ และเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมาก็ได้มีการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในการพัฒนาเมืองนวัตกรรมอาหารค่ะ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยเอกชนก็จะได้รับสิทธิ์สูงสุดเลยนะคะ ตามมาตรการส่งเสริมการลงทุนของคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือ บี โอ ไอ ค่ะ แล้วก็กระทรวงการคลังก็ได้พิจารณาสิทธิประโยชน์นะคะ ในส่วนของโครงการนี้ให้กับนักวิจัยชั้นนำที่จะเข้ามาทำงานในเมืองนวัตกรรมอาหาร โดยให้สิทธิ์เว้นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาในอัตรา ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ เดี๋ยวรายละเอียดโครงการนี้เราจะไปพูดคุยกับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ
ค่ะ
ท่านดอกเตอร์พิเชฐ ดุรงคเวโรจน์ค่ะ ท่านอยู่ในสายแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณสื่อของคุณดวงเดือนท่าน
ค่ะ
ค่ะ
ผู้ฟังที่รักทุกท่านครับ
ค่ะ ตอนนี้ก็เดินหน้ากันเต็มที่แล้วนะคะ แล้วก็เปิดตัวแล้วสำหรับ Food Innopolis นะคะ ท่านรัฐมนตรี
ครับ
ค่ะ
ก็เป็นที่น่ายินดีนะฮะเมื่อวานก็เห็นภาพที่ไม่บ่อยนักที่เราจะได้เห็นนะฮะก็คือความร่วมมือกันอย่างน้อยสามกลุ่มด้วยกันก็คือภาคเอกชนซึ่งมากันสิบสี่บริษัทยักษ์ใหญ่ของไทยนะครับ
ค่ะ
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 ภาคมหาวิทยาลัยสถาบันอุดมศึกษาก็ สิบสาม สิบสี่เหมือนกันนะครับทั่วประเทศเลยนะครับไม่ใช่เฉพาะมหาวิทยาลัยในกรุงเทพเท่านั้นแล้วก็ส่วนที่สามก็คือสถาบันวิจัยของรัฐทั้งกระทรวงอุตสาหกรรมกระทรวงวิทยาศาสตร์ก็มากันมากันเพียบเลยครับ
ค่ะ
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นการรวมพลังระหว่างภาครัฐ ภาคเอกชนชั้นนำนะคะ ท่านรัฐมนตรีคะ
ครับ
ค่ะ
ก็ก่อนอื่นก็ต้องเรียนเอ่ออย่างนี้นะครับว่าสาเหตุที่ที่มีปรากฏการณ์นี้ขึ้นมาเนี่ยก็เพราะว่าเราก็ทราบกันดีว่าหลายสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยประเทศไทยก็ยังต้องยืนพื้นอยู่กับภาคการเกษตร
ค่ะ
ส่วนหนึ่งก็เพราะว่ามีเกษตรกรมีชาวนาอยู่
ถือว่าเป็นพื้นฐานของประเทศเรา
ยี่สิบสามสิบล้านคนใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ค่ะ
เป็นกระดูกสันหลังมา มามันช้านานแล้วนะครับแล้วก็ยังจะต้องเป็นกระดูกสันหลังต่อไป
ค่ะ
เพียงแต่ว่ายุคสมัยนี้มันก็เปลี่ยนไปเยอะ วิทยาการเทคโนโลยีก็มากันเยอะนะครับ วิธีคิดใหม่ๆทางธุรกิจก็เยอะ การที่รัฐจะต้องมาสนับสนุนอยู่ตลอดเวลาด้วยวิธีการเดิมๆเนี่ยมันก็จะชักชักจะทำไม่ค่อยได้นะ เพราะว่าทรัพยากรของประเทศก็มีจำกัดนะครับ เพราะฉะนั้นทางออกที่รัฐบาลได้หารือกันอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ
ค่ะ
ว่าจะหาทางออกให้เกษตรกรเนี่ยมีรายได้ที่ดีขึ้น มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้อย่างไรนะครับ ทางออกที่สำคัญเลยนะครับ ก็คือต้องแปรรูปอะครับ
ค่ะ
เพราะว่าลำ- ลำพัง เอ่อ ราคาพืชผลเกษตรกรเนี่ยของเกษตรกรเนี่ยมัน มัน มันไม่ค่อยยั่งยืนเท่าไหร่ ขึ้นอยู่กับหลายสิ่งหลายอย่าง โดยช่วงยิ่งสิ่งที่เรากำกับดูแลหรือควบคุมเองไม่ได้ เพราะมันเป็นตลาดโลกนะครับ เพราะฉะนั้นในการที่จะสนับสนุน เอ่อ ต่อไปเนี่ยก็จะลำบากกันทุกฝ่ายเลยนะครับ
ค่ะ
การแปรรูปที่สำคัญก็คือว่าเราพูดกันมาโดยตลอดนะครับ ประเทศไทยเนี่ยเป็นอู่ข้าวอู่น้ำนะครับ แล้วก็สามารถที่จะไม่เพียงเฉพาะเลี้ยงดูคนในประเทศไทยได้นะครับ ยังสามารถเผื่อแผ่เลี้ยงดูชาวโลกได้อีก
ค่ะ
เป็นหลายสิบหลายร้อยล้านเลยนะครับเพราะฉะนั้นโครงโครงการนี้สำคัญมากเลยนะครับ
ค่ะ ที่เราบอกว่าเราจะเป็นครัวโลกนะคะ ค่ะ
ที่รัฐบาลตั้งใจอย่างมากเลยที่จะทำให้สำเร็จในยุคนี้นะครับ ก็คือการสร้างนวัตกรรมสำหรับอุตสาหกรรมอาหารครับ
ค่ะ ท่านรัฐมนตรีฉายภาพชัดๆนิดนึงค่ะว่าเมืองนวัตกรรมอาหารหรือ Food Innopolis ที่เราตั้งเนี่ย เอ่อ มันคืออะไร แล้วก็ภายในข้างใน Food Innopolis นี่จะประกอบด้วยอะไรคะ
ครับ สภาพแวดล้อมของ Food Innopolis หรือเมืองนวัตกรรมอาหารเนี่ยก็จะเป็นแหล่งหรือเป็นชุมชนที่มี เอ่อ ผู้เชี่ยวชาญ มี เอ่อ การสร้างนวัตกรรม มีการวิจัยและพัฒนาทางด้านอาหาร เอ่อ อย่างเข้มข้นนะครับ
ค่ะ
เอ่อ แทนที่จะอยู่กันกระจัดกระจาย ทุกวันนี้เราก็มีอยู่บ้างนะครับเอกชนบ้าง
ค่ะ
มหาวิทยาลัยบ้าง สถาบันวิจัยบ้างนะครับ แต่มันจะไม่เป็นชิ้นเป็นอันนะครับ การลงทุนก็ลงทุนกันแบบกระจัดกระจายเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้น เมืองนวัตกรรมอาหารเนี่ยก็จะเป็นที่ที่มาอยู่รวมกันนะครับ เอ่อ แต่ไม่ใช่เป็นที่ที่จะมานั่ง เอ่อ ผลิตอุตสาหกรรมอาหารกันนะครับ ตรงกันข้ามจะเป็นที่ที่มาช่วยกันคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆ อาหารชนิดใหม่ การปรุงแต่งชนิดใหม่ สารชนิดใหม่นะครับ เอ่อ ตลอดจนเรื่องของอาหารที่เราคิดว่าอนาคตเนี่ยจะทำรายได้ให้ประเทศมหาศาล เช่น สำหรับผู้สูงอายุอาหารเสริม
ค่ะ
อาหารสำหรับโรคเฉพาะด้านต่างๆนะครับ อาหารฮาลาล อย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพวกนี้คือโอกาสทั้งนั้นเลยครับ
คือผู้ ค่ะ คือในส่วนของอาหารกลุ่มพิเศษต่างๆนะคะ ท่านรัฐมนตรีคะ
ใช่ครับ
ค่ะ นอกจากเรื่องอาหารแล้วเราเราจะมียังไงคะ เพราะว่าเห็นว่าสตาร์ทอัพก็รู้สึกว่าจะจะผลักดันเข้ามาร่วมในโครงการนี้ด้วย
ครับเอ่อเอ่อเรื่องเป้าหมายอาหารนี่ก็ในเบื้องต้นก็ก็ประมาณนั้นนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ถามว่าใครจะเข้ามามีส่วนร่วมในเมืองนวัตกรรมนี้บ้าง ก็ไม่ได้จำกัดอยู่แค่บริษัทยักษ์ใหญ่ของไทยนะครับ เอ่อเรายังจะมีการเชื้อเชิญบริษัทยักษ์ใหญ่ของโลกทางด้านอาหารนะครับ เรายังจะต้องเชิญ เอ่อ เอส เอ็ม อี ผู้ประกอบการขนาดเล็กขนาดใหญ่ขนาดกลางเนี่ยนะครับ ให้เข้ามามีส่วนร่วมในฐานะที่เป็น supply chain นะครับ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยเราต้องการให้มีพื้นที่สำหรับพวกที่จะมาเป็นสตาร์ทอัพคิดค้นอะไรแปลกๆใหม่ๆ เติมเข้าไปในช่องว่างของอุตสาหกรรมอาหารนะครับทำทำทำครัวไทยให้มันเกิดขึ้นจริงๆนะครับ
ค่ะ
เอ่อเพราะฉะนั้นพวกสตาร์ทอัพนี่ก็จะเป็นความหวังอีกอีกประเภทหนึ่ง เพราะฉะนั้นอย่างน้อยสี่กลุ่มนี้นะครับ จะเข้ามาอยู่ในพื้นที่เดียวกันนี้ครับ
ค่ะตอนตอนนี้เอ่อได้พื้นที่แล้วหรือยังคะ
ครับพื้นที่ได้แล้ว แล้วก็เป็นความตั้งใจของรัฐบาลที่จะใช้สิ่งที่มีอยู่แล้วให้เป็นประโยชน์สูงสุดนะครับ เราศึกษาวิเคราะห์แล้วนะครับ แล้วก็พบว่าที่อุทยานวิทยาศาสตร์ที่รังสิตนะครับ
ค่ะ
ซึ่งปัจจุบันก็เป็นที่ตั้งของเอ่อศูนย์แห่งชาติหลายศูนย์เลยนะครับ เอ่อที่เราคงเคยคุ้นเคยกันนะครับ
ค่ะ
เช่นศูนย์ทางด้านเทคโนโลยีชีวภาพ
ค่ะ
ศูนย์ทางด้านอิเล็กทรอนิกส์คอมพิวเตอร์ ทางด้านนาโนเทค ไปจนถึงทางด้านวัสดุศาสตร์นะครับ พวกนี้มีอยู่แล้ว
ค่ะ
เอ่อแต่เผอิญว่าเขายังมีอีกหลายตึกเหลืออยู่นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ได้เข้าไปประสานงานนะครับ
อืม
ก็เป็นกระทรวงเดียวกันนะครับ
ค่ะ
เอ่อคนละหน่วยงานเท่านั้นเองแล้วก็
เพราะฉะนั้น เราไม่ต้อง
เห็นผลประโยชน์ร่วมกันเลย ไม่ไม่ต้องไปสร้างอะไรเลยครับ
ค่ะ อ่าไม่ต้องลงทุนใหม่ค่ะ
มีอยู่แล้ว ใช่ครับ ไม่ต้องลงทุนอะไรเพิ่มเลยครับ
ค่ะ
เอ่อแล้วก็ในเบื้องต้นนี้ก็ตกลงกันว่าจะขอ เอ่อใช้พื้นที่เอ่อสัก สองหมื่น ตารางเมตรก่อนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็สามารถเอ่อเข้าไปได้เลยนะฮะ ตอนนี้พื้นที่เอ่อปัดกวาดให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ที่สำคัญก็คือว่าสภาพแวดล้อม
ค่ะ ค่ะ
เอ่อคุณเสียของคุณดวงเดือนคงได้ยินมา บ่อยๆนะครับ ว่าอย่างเช่นที่ซิลิคอนแวลลีย์ที่สหรัฐอเมริกา
ค่ะ
ค่ะ
ในรอบหลายสิบปีที่ผ่านมาที่เขาเก่งที่เขาทำได้ดีเนี่ยไม่ใช่เพียงเฉพาะมีคนเก่งทางด้าน ไอ ที เท่านั้นนะครับ แต่มีสภาพแวดล้อมที่อำนวยของเราเนี่ยก็จะเป็น
ค่ะ
Food Valley ที่มีลักษณะคล้ายๆกันแต่ว่าเน้นหนักทางด้านอาหาร
อืมค่ะ
นั่นก็คือว่า มีมหาวิทยาลัย เอ่อที่ล้อมรอบอยู่ เรียกว่าไม่น้อยทีเดียวนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ที่หน้าปากซอยนี่ก็มีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ธรรมศาสตร์ค่ะ
มีสถาบันเทคโนโลยีเอเชีย หรือที่เราเรียกว่า เอ ไอที
เอ ทีค่ะ
นะครับ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นี่ก็อยู่ไม่ไกลนักนะครับ ก็เป็นเพื่อนบ้านนะครับ เอ่อแม้กระทั่งมหาวิทยาลัยเอ่อเอกชน
ค่ะ
เอ่อบางแห่งก็อยู่แถวนั้น เช่นมหาวิทยาลัยกรุงเทพเป็นต้นนะครับ รวมทั้งสถาบันวิจัยของกระทรวงเกษตรของกระทรวงวิทยาศาสตร์ ซึ่งไปอยู่ที่แถวคลองห้า ก็ห่างไปประมาณสัก
ค่ะ
ยี่สิบ กิโลนะครับ
อืม
แล้วที่สำคัญก็คือโลจิสติกดีมากเลยครับ
ค่ะ
เรามีสนามบินดอนเมืองอยู่ใกล้ๆนะครับ เรายังจะมีรถไฟฟ้าสอง สองสาย สองสีที่กำลังจะเชื่อมโยงไป นะครับแล้วก็หลายท่านคุณศรีหงอาจจะเคยไปช้อปปิ้งที่ตลาดไทยใช่ไหมครับ <laughs> ก็อยู่แถวนั้นนะครับก็เป็น
เมื่อวานก็ผ่านค่ะ เมื่อวานไปพิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรติค่ะ
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเกือบเกือบจะเรียกว่าเนรมิตโดยธรรมชาติใช้ของที่มีอยู่แล้วให้เป็นประโยชน์นะครับแล้วก็ที่ยากเนี่ยก็คือว่าเอ๊ะจะเชื้อเชิญคนที่เกี่ยวข้องเข้ามาอยู่รวมกันได้ยังไงแต่ว่าเมื่อวานท่านรองนายกรัฐมนตรีดรสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ท่านโล่งโล่งอกไปยกหนึ่งละนะครับก็คือได้เห็นความร่วมมือของบริษัทยักษ์ใหญ่
ค่ะ ค่ะ
ไทยสิบกว่าบริษัทนะครับได้เห็นอธิการบดีของอีกสิบกว่ามหาวิทยาลัยนะครับแล้วก็ยังมีอธิบดี
ค่ะ
เลขาธิการของสถาบันวิจัยอีกหลายหน่วยงานนะครับมานั่งในที่ประชุมเดียวกันแล้วก็ลงนามร่วมมือกันที่จะช่วยกันผลักดันแล้วก็สร้าง Food Innopolis นะครับให้ให้ให้เป็นหลักของประเทศไทยในการ
ค่ะ
position ตัวเองให้เป็นศูนย์อาหารแห่งโลกครับ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะนั้นนี่ที่ท่านรัฐมนตรีบอกว่าในส่วนของความร่วมมือหนึ่งก็คือภาคเอกชนระดับบิ๊กเบิ้มของประเทศไทยนะที่เข้ามาร่วมกับโครงการนี้ ตรงนี้เนี่ยกรอบในการทำงานค่ะท่านคือดิฉันก็เป็นห่วงในส่วนของภาคเอกชนนะคะที่เข้ามาอยู่ในกรอบของราชการตรงนี้เราจะ
ครับ ครับ
มีส่วนไหนที่ที่จะมั่นใจได้ในการที่จะขับเคลื่อนครั้งนี้คะ
ครับ ครับเราเราคงไม่ไม่เอากฎระเบียบราชการอะไรเยอะแยะมาใช้นะครับ
ค่ะ
เพราะว่าตรงนี้มันเป็นพื้นที่ร่วมกันและนี่ก็คือเหตุผลหลักที่เรามีประชารัฐนั่นก็คือให้ทุกภาคส่วนเนี่ยเข้ามาร่วมกันนะครับโดยไม่ใช้กฎเกณฑ์อะไรที่มา ทำให้สะดุดหรือทำให้ประสิทธิภาพลดลงนะฮะมากมากเกินไปยกเว้นที่จำเป็นเท่านั้นเองเพื่อที่จะทำให้เกิดการลื่นไหลแล้วก็เพื่อที่จะทำให้การทำธุรกิจเนี่ยเป็นไปได้อย่างสะดวกรวดเร็วที่เราเรียกว่า
ค่ะ
ease of doing business นะครับเพราะว่าเรายังจะต้องเชิญต่างชาติมาด้วยนะครับเราก็จะทำให้เพื่อนบ้านของเราในอนาคต
ค่ะ
ที่เราจะมีอาหารอาเซียนเนี่ย เกิดมากขึ้นนะครับในอาเซียนเองเนี่ยหกร้อยล้านคนใช่ไหมครับ
ค่ะ
หกร้อยล้านคนประชากรครึ่งหนึ่งเป็นมุสลิมนะครับพี่น้องประชากรมุสลิมของอาเซียนเนี่ยก็สามารถที่จะมาทำงาน ทางด้านอาหารได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะว่าอาหารฮาลาลก็เป็นอาหารหลักของโลก
ค่ะ
ประเภทหนึ่งนะครับการสร้างนวัตกรรมตรงนี้ก็มีความสำคัญเช่นเดียวกันนะครับ ผมไม่ค่อยห่วงนะฮะเรื่องของ การทำงานร่วมกันนะครับเพราะว่าเราเห็นผลประโยชน์ของชาติเป็นตัวตั้งนะครับผลประโยชน์เอกชนเขาก็จะต้องได้แน่นอนนะครับแล้วเราก็สร้างแรงจูงใจให้เขาได้อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นมาตรการทางภาษีนะครับ
ค่ะ
หรือว่าจะเป็นเรื่องสิทธิประโยชน์ในการลงทุนนะครับตรงนี้ก็จัดเตรียมสำรับไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ บี โอ ไอ ประกาศเรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะ
ค่ะ
ท่านท่าน
ก็ภาษีนิติบุคคลศูนย์เปอร์เซ็นต์นะคะ
ค่ะ
ในส่วนของคนที่จะมาร่วมโครงการนี้
ครับ
ค่ะ
ท่านท่านตั้งเป้ายังไงไว้บ้างคะในส่วนของ
ครับ
Food Innopolis ของของเราค่ะ
อันนี้อาจจะเป็นต้นแบบที่สำคัญเลยนะครับซึ่งโครงการอื่นๆที่จะตามมาในอนาคตอาจจะสามารถเรียนรู้จากตรงนี้ได้นะครับ
ค่ะ
คือนอกเหนือจากสิทธิประโยชน์ที่เราคุ้นเคยกันที่จะมีการหักลดหย่อนภาษีให้กับเอกชนถ้าหากลงทุนในเรื่องการวิจัยในการสร้างนวัตกรรมอาหารนะครับก็มีสิทธิประโยชน์แปดปีบ้างแปดบวกห้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บ้างอย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้เพราะว่าใช้กันมานานแต่สิ่งที่ยังไม่ค่อยคุ้นเคยกันแล้วก็ในในจะเรียกว่าในโลกนี้ก็ทำกันไม่กี่แห่งนะครับก็คือเอ๊ะทำยังไงเนี่ยไอ้ไอ้โครงการใหญ่ๆที่จะมีประโยชน์ต่อประเทศมีผลกระทบสูงๆอย่างนี้เนี่ยเราจึงจะถือโอกาส ทำให้ศักยภาพของผู้เชี่ยวชาญเนี่ยมันมารวมตัวอยู่ในที่นี้นะครับทั้งที่เป็นผู้เชี่ยวชาญไทยผู้เชี่ยวชาญของโลกต่างประเทศเอกชนภาครัฐนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้ก็วิธีหนึ่งนอกเหนือจากความท้าทายของพื้นที่นะครับที่จะเป็นชุมชนที่เขาจะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ความรู้กันได้นะครับแล้วก็ ทดสอบ ในเชิงมาตรฐานได้อีก มากมายนะครับเรื่องของแรงจูงใจ ทางภาษีก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เราคิดว่าน่าสนใจมากแล้วก็ไปพูดที่ไหนเขาก็จะตาตาวาวกันเลยนะครับว่าโอ้ประเทศไทยมีอย่างนี้ด้วยหรือนั่นก็คือ
ค่ะ
ถ้าหาก สิ่งที่เรากำลังเสนอให้กระทรวงการคลังนะครับให้ท่านพิจารณาเนี่ยก็คือว่าถ้าเป็นผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ในโครงการ Food Innopolis นี้เนี่ยนะครับเราจะขอให้ท่านพิจารณาลดหย่อนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะครับเพื่อที่จะให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นศูนย์รวมของผู้เชี่ยวชาญนักวิจัยทางด้านอาหารนะครับตรงนี้จะเป็นแรงจูงใจตัวใหญ่เลยนะครับเท่าที่ผมคุยกับภาคเอกชนมา
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ก็เอ่อเห็นบอกอัตราภาษีศูนย์เปอร์เซ็นต์เลยนะคะท่านรัฐมนตรีคะ
ก็พยายามครับแต่ว่าอันนี้ก็ให้ท่านไปคำนวณตัวเลขเคาะเคาะลูกคิดสักนิดหนึ่งนะครับว่า
ค่ะ
ผลได้ผลเสียเป็นยังไงแต่ผลได้จะมหาศาลเลยนะครับถ้าเรา
ค่ะ
ประเทศไทยกลายเป็นศูนย์รวมของนักวิจัยมือฉมังนะครับไม่ใช่เฉพาะ ของภูมิภาคเท่านั้นอาจจะเป็นของโลกด้วยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ประเทศเราน่าสนใจมากนะครับเรื่องอาหารทั้งทั้งสองท่านก็คง ทราบดีนะครับว่าเราก็เป็นประเทศที่มีจะเรียกว่าวัฒนธรรมทางด้านอาหารก็คงได้นะครับแล้วก็ประกอบกับความที่เรามีวัตถุดิบทางด้านการเกษตรมากมายเนี่ยผมคิดว่ามันเป็น
ค่ะ
โมเดลที่หาไม่ได้อีกแล้วนะครับต้องรีบทำครับ
ค่ะก็ถือว่าต้นทุนเรามีค่อนข้างเยอะนะคะ
ค่ะ
และส่วนการกรอบในการวางในการขับเคลื่อนนโยบายค่ะท่านรัฐมนตรีคะตรงนี้เราจะมีการวางกรอบการทำงานยังไงคะ
ครับคือเอ่อเมื่อวานนี้เมื่อมีการลงนามความร่วมมือสามสิบห้าหน่วยงานแล้วเนี่ยนะครับเอ่อก็ถือว่าเป็น soft launch นะครับหรือเป็นการเริ่มต้นแบบเอ่อ
ค่ะ
แบบเกียร์หนึ่งนะครับ ไปไปไปแล้วนะครับสิ่งที่จะตามมาในเดือนสองเดือนนี้เราก็จะเริ่ม เดินสายไปต่างประเทศนะครับเพื่อที่จะให้ข้อมูลแล้วก็ชักชวนเพื่อนๆของเราที่อยู่ในอุตสาหกรรมแล้วก็ทำนวัตกรรมอาหารมากๆเนี่ยให้เข้าใจแล้วก็เห็นประโยชน์ของการมาร่วมกันที่ Food Innopolis นี้นะครับก็จริงๆก็ได้ไปไปไปมาแล้ว
ค่ะ
แห่งสองแห่งนะครับเช่นที่ญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ ช่วงนี้เองที่มีงานไทเฟกซ์ของกระทรวงพาณิชย์นะครับเราก็เข้าไปร่วมงานด้วยนะครับแล้วก็ได้คุยกับผู้เล่นรายใหญ่ของโลกนะครับที่เยอรมันที่เมืองโคโลนไปรอบหนึ่งแล้วเมื่อปีที่แล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อทริปต่อไปนี้ก็คงจะไปที่เนเธอร์แลนด์ครับ
ผลผลยังไงคะ ผลผลผลที่ได้เป็นยังไงบ้างคะ ที่ที่
เขาเขาสนใจมากนะครับอันนี้ผมก็ประหลาดใจว่าทำไมพอพูดเรื่องนี้แล้วเขาเขาถึงแสดงความประหลาดใจเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเวลาคุยกันถ้าไม่ใช่เรื่องการค้าขายทางด้านอาหารแล้วเนี่ยก็มักจะพูดเรื่องเอ่อการผลิตเรื่องอุตสาหกรรม
สถานค่ะ
นะครับโรงงานนะครับการผลิตอาหารเรื่องมาตรฐานอย่างนี้เป็นต้นแต่พอเราบอกว่าความตั้งใจของประเทศไทยของรัฐบาลไทยเนี่ยต้องการที่จะสร้างนวัตกรรมอาหารอันนี้เป็นจะเรียกว่าเป็นคำศัพท์แปลกใหม่ในในเวทีการค้ากับเวทีอุตสาหกรรมทางด้านอาหารก็ก็ก็อยากได้นะครับ
ค่ะ
เอ่อที่ที่ ท่าน ซี อี โอ ของบริษัทยักษ์ใหญ่ ที่เยอรมันเองเนี่ยก็ก็ถึงกับบอกว่ามีอะไรให้ร่วมมือเนี่ยยินดีเต็มที่เลยนะครับ
ค่ะ อย่างตอนนี้ท่านรัฐมนตรีค่ะเพราะว่าพื้นที่ที่บอกว่าเริ่มต้นเนี่ยเราขอพื้นที่ สองหมื่น ตารางเมตร แต่จริงๆเนี่ยในอนาคตเนี่ยเราเราต้องการจริงๆทั้งหมดเท่าไหร่คะ
เอ่ออันนี้ก็ขยายไป ตามจังหวะจากโคนของมันนะครับ
ค่ะ
พื้นที่ในอุทยานวิทยาศาสตร์ณวันนี้มันมีทั้งหมดสองร้อยไร่นะครับแล้วก็มีตัวตึกอยู่อยู่จำนวนหนึ่งนะครับเอ่อ
ค่ะ
สองหมื่น ตารางเมตรนี่ก็ประมาณสักตึกครึ่งเท่านั้นเองนะครับ
อืมค่ะ
ยังยังมีอีกหลายตึกนะครับ เอ่อในขณะเดียวกันก็ยังมีพื้นที่ว่างนะครับ เอ่อพื้นที่ว่างผมเรียนอย่างนี้นะครับเรายังเปิดโอกาสให้เอกชนสามารถที่จะมาสร้างห้องวิจัย ห้องปฏิบัติการในพื้นที่ว่างในอุทยานวิทยาศาสตร์ได้ด้วยซ้ำไปนะครับเอ่อเพื่อที่จะทำอะไรล่ะครับส่วนใหญ่เนี่ยเขาต้องการที่จะมาสร้างโรงงานต้นแบบครับคุณศรีหงษ์เอ่อโรงงานต้นแบบเพื่อที่จะทดสอบว่า
ค่ะ
เอ่อสิ่งที่เขาวิจัยในห้องแลบ ดูดีแล้วเนี่ยเอ๊ะเวลาจะเอาไปผลิตจริงๆเนี่ยทำยังไงพวกนี้อยู่ดีๆไปผลิตเลยไม่ได้นะครับเพราะว่าก็มีความเสี่ยงสูงพอสมควรการสร้างโรงงานต้นแบบนี่ก็เป็นวิธีหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ปัจจุบันก็มีแล้วจำนวนหนึ่งนะครับในอุทยานคือ ความจริงแล้วมีบริษัทที่เกี่ยวข้องกับอาหารในอุทยานก่อนหน้าที่จะมีโครงการนี้อยู่แล้วประมาณ สิบเจ็ด บริษัทนะครับ เมื่อวานนี้ก็มาลงนามกัน สิบสี่ บริษัท เพราะนั้นวันนี้ก็ถือว่า สามสิบ กว่าบริษัทนี่มาเริ่ม Food Innopolis ได้เลยนะครับ
อืมค่ะ
อ่าแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนะครับ รวมทั้งห้องแลบต่างๆ ที่จะมาช่วยสนับสนุน Food Innopolis เนี่ยก็มีจำนวนหนึ่งรออยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ตั้งแต่ก่อนจะมีโครงการนะฮะอย่างที่ผมเรียนให้ทราบ ศูนย์เทคโนโลยีชีวภาพแห่งชาติเนี่ยก็มีห้องแลบมากมายแม้กระทั่งห้องแลบที่เป็น คลังจุลินทรีย์หรือธนาคารจุลินทรีย์นะครับ
ค่ะ
ซึ่งเอามาใช้ประโยชน์ในอุตสาหกรรมอาหารได้อย่างมหาศาลเลย ตรงนี้เราก็มี ตัวอย่างที่เป็นเชื้อจุลินทรีย์เชื้อดีนะครับ
ค่ะ
ที่สามารถเอามาใช้ประโยชน์ได้อีกมากมายเป็นหมื่นเป็นแสนเลยครับ
ค่ะ
ค่ะ ท่านมองมองอีกส่วนหนึ่งค่ะ คือนอกจากบริษัทยักษ์ใหญ่แล้วเนี่ย เรามองมาที่ เอส เอ็ม อี ซึ่ง เอส เอ็ม อี ที่เป็น ทางด้านทำพวกผลิตภัณฑ์อาหารบ้านเราก็ค่อนข้างจะเยอะมาก รู้สึกว่ามีกันแทบทุกจังหวัดเลย ตรงนี้เราวางเป้ายังไงคะท่านคะ
ครับเอ่อเอ่อในเชิงกลยุทธ์นะครับเราเริ่มที่บริษัทใหญ่เนี่ย
ค่ะ
ไม่ได้ว่าละเลยหรือมองไม่เห็น เอส เอ็ม อี แต่จริงๆแล้วเนี่ยเอ่อเราเรามันเป็นยุทธวิธีที่จะทำให้ เอส เอ็ม อี เนี่ยเดินตามมานะครับเพราะบริษัทใหญ่เหล่านี้ จำนวนไม่น้อยทีเดียวเขาก็ต้องมี supply chain ของเขาที่เป็น เอส เอ็ม อี อาจจะ <coughs> ผลิตส่วนประกอบนะครับชิ้นส่วนบางชิ้นนะครับ เครื่องปรุงบางอย่างนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย <coughs> พอบริษัทใหญ่เข้ามาแล้วก็จะเริ่มเห็นความสำคัญว่าเขาจำเป็นจะต้องพัฒนาบริษัทเล็กที่เป็นบริษัทลูกหรือเป็นบริษัทในเครือข่าย supply chain ของเขาด้วยตรงนี้ก็จะเริ่มไหลเข้ามาครับอยู่ดีๆเราไปเชิญ
ค่ะ
เอส เอ็ม อี มานี่คงเข้ามาลำบากนะครับเพราะว่าต้นทุนก็ดีหรือกำลังคนก็ดีก็อาจจะยังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ครับ
ค่ะ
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 ก็อาจจะกระจายไปในลักษณะที่ เป็น supply chain ของบริษัทใหญ่ๆ
ค่ะ
นะคะ
นอกนอกเหนือจากเอ่อสามสิบกว่าบริษัทแล้วเนี่ยยังมีโอกาสที่บริษัทอื่นจะเข้ามาร่วมตรงนี้ได้อีกไหมคะท่าน
อ๋อผมผมคิดว่าเราต้องทำงานกันทุกวันแหละครับตอนนี้ผมได้
ค่ะ
ให้เขาตั้งเป็น สำนักงานบริหารโครงการขึ้นมาเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวจะรอ รอ สักนิดหนึ่งก็จะตั้งเป็นคณะ กรรมการขึ้นมาช่วย กลุ่มบางเหียนทำให้ทิศทางมันกว้างไกลนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เมื่อวานนี้ท่านรองนายกก็ยัง กระซิบว่าเอ๊ะถ้าทางรัฐมนตรีวิทยาศาสตร์คงยงไปนั่งเป็นประธานกำกับดูแลทิศทางซะ
ค่ะ
ค่ะ
จะตั้งเป็นแบบเหมือนองค์การมหาชนอะไรขึ้นมาไหมคะท่านคะ
เอ่อผมคิดว่าเพื่อเพื่อความรวดเร็วแล้วก็ประหยัดนะครับเอ่อก็จะใช้หน่วยงาน ในกระทรวงเอ่อให้ จัดระบบขึ้นมาก่อนนะครับเพราะว่าการตั้งหน่วยงานเนี่ยมันเป็นเรื่อง
ค่ะ
เรื่องยาวใช้เวลานะครับแล้วยังต้องจัดสรรทรัพยากรอีกเราเอาทรัพยากรที่เรามีอยู่แล้วและกำลังคนที่เรามีอยู่แล้วขาดขาดตรงไหนเราก็เติมตรงนั้นนะครับตรงนี้จะทำให้ได้ประโยชน์สูงกว่าครับแล้ววันหลังถ้า
ค่ะ
มันไม่ไหวหรือว่าภารกิจมันเยอะมากอันนี้ก็ค่อยมาปรับปรุงกันอีกทีครับ
ค่ะก็
ค่ะ
เริ่มจะมองเห็นทิศทางแล้วนะคะคุณดวงเดือนคะจริงๆวันก่อนที่เคยเข้าไปดูผลงานวิจัยที่โรงแรม
ใช่
โรงแรมที่สุโกศลน่ะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่เขาทำวิจัยพวกอาหารผู้สูงผู้สูงอายุนะคะท่านรัฐมนตรีคะน่าก็น่าสนใจเหมือนกันที่ขาย
ครับ
สามหมื่นนะคะ
ค่ะ
สามารถที่จะไปซื้องานวิจัยได้เนี่ยอย่างนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่า
ครับ
เข้าไปจับในสตาร์ทอัพที่อยากจะลงทุนลักษณะนี้นะคะแล้วก็เข้าไปในโครงการนี้จะจะสามารถที่จะทำอย่างนี้ได้ไหมคะท่านคะ
ครับพอพอมีโครงการนี้แล้วเราจะคิดอะไรได้อีกเยอะเลยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
อย่างที่พูดมาเนี่ยก็เป็นอันหนึ่งที่เราเตรียมไว้แล้วนะครับ ก็คือเอ่อเอาของบนหิ้งลงมาใช้ประโยชน์นะครับไม่ใช่หิ้งของกระทรวงวิทย์เท่านั้นนะของมหาวิทยาลัยของสถาบันวิจัยต่างๆใช่ฮะทุกหิ้งเลย
ค่ะ ทุกหิ้ง <chuckles> ค่ะ
แล้วเอามาดูมาคัดสรรกันว่าอันไหนเนี่ยมีมีศักยภาพนะครับอันไหนมันเป็นเรื่องที่เข้าไปสู่ตลาดได้จริงนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เอ่อเสร็จแล้วก็ใช้ใช้กลไกอย่างเงี้ยนะฮะอย่างที่เราโมเดลหนึ่งก็คือใช้กลไกว่าเอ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 ามาโชว์ให้กับผู้ประกอบการหรือสตาร์ทอัพที่สนใจมาพิจารณาดูถ้าเกิดปิ๊งขึ้นมาเนี่ยนะครับ สมมุติว่ามันมีมูลค่า สามหมื่น บาทเนี่ยก็ สามหมื่น บาทก็ไม่แพงเท่าไหร่นักนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
สำหรับค่าค่าสิทธิ์ในการเอาไปขายของเนี่ย นะฮะแล้วก็ก็ช่วยเหลือกันฮะถ้ายังไปเพิ่มเติมทำให้ขายยังไม่ได้เราก็จะมีบริการหลังการขายนะกระทรวงวิทย์ก็จะไปช่วยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
จนกระทั่งก็สามารถขายได้ขายได้ก็ส่งมาสัก สองเปอร์เซ็นต์ ให้กระทรวงเอาไปวิจัยต่ออันนี้ก็ผมคิดว่าก็ยุติธรรมดี
อืม
ก็คืนทุนช่วยกันนะคะ
นะครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
ช่วยชาตินะคะ
ก็ได้ประโยชน์กันทุกฝ่ายนะครับ
ค่ะเพราะว่าตอนนี้ก็เห็นว่าโครงการของกระทรวงวิทย์โดยสทช.ก็ไปทำเอ่อเป็นงานเทคโชว์ตามภูมิภาคด้วยนะอย่างสัปดาห์ที่แล้วก็ไปที่ขอนแก่น
ใช่ครับ ผมก็ให้ ผมให้นโยบายไปฮะว่า
ค่ะ
ทำไปทำมาขอทำใหญ่ระดับชาติเลยดีกว่า
ค่ะ
นะครับเพราะไม่งั้นมันมันจะใช้เวลาอีกพอสมควรทีเดียว แล้วก็การการที่จะใหญ่ระดับชาติเนี่ยไม่ใช่กระทรวงวิทย์อย่างเดียวละ
ค่ะ
แต่เราจะไปประสานให้สถาบันอุดมศึกษาทั้งหลายที่มีของเยอะแยะเนี่ยนะครับมามามาช่วยกันอีกอีกหลายแรงหลายสิบแรงหลายร้อยแรงเลยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าตรงนี้ต้องต้องเรียนว่าเราคุมเข้มเรื่องมาตรฐานนะครับ นะฮะเพราะถ้าไม่ได้มาตรฐานนี่ก็ก็ก็คงเอาไปเดินต่อไม่ได้
ค่ะ เพราะว่าอย่างงานที่จะไปโชว์ที่ที่กระทรวงพาณิชย์จัดที่ท่านรัฐมนตรีบอกนะคะก็ต้องเป็นมาตรฐาน
ค่ะ
นอกจากมาตรฐานไทยแล้วต้องเป็นมาตรฐานโลกด้วยนะคะท่านต่อไป
ครับครับผมคิดว่ามันมันต้องเป็นบรรทัดฐานที่ชัดเจนที่ทุกๆผลิตภัณฑ์เนี่ยจะต้องพยายามเดินไปสู่จุดนั้นนะครับไม่งั้นมันก็ขายยากนะฮะหรือขายในวงจำกัดเท่านั้นและอีกอย่างหนึ่งมาตรฐานมันก็ควบคู่ไปกับเรื่องของความปลอดภัยนะครับก็
ค่ะ
เป็นสิ่งที่เราสรุปกันเมื่อวานในพิธีลงนามนะครับว่าทั้งหมดทั้งปวงที่เราทำเนี่ย keyword สาม สามคำนะครับก็คือ
ค่ะ
food security นะครับก็คือความมั่นคงทางด้านอาหารทั้งของไทยเราเองกับทั้งอาเซียนหรือแม้กระทั่งกับทั้งโลกนะครับ
อืมค่ะ
Food safety ก็คือความปลอดภัยด้านอาหารนะครับทุกวัน
ค่ะ
ค่ะ
นี้เราล่อแหลมพอสมควรในบางในในหลายกรณีนะฮะ
ค่ะ
ว่าเราทานอาหารแล้วเราไม่ค่อยมั่นใจว่ามันปลอดภัยแค่ไหนนะครับเพราะนั้นเมืองนวัตกรรมนี้ก็จะช่วยได้นะครับกับอันที่สามเนี่ยก็คือ
ค่ะ
food sustainability อันนี้ก็เป็นเรื่องระยะยาวว่าทำทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยเพื่อให้เกิดความยั่งยืนขึ้น
ค่ะ
นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคุณภาพมาตรฐานเรื่องของปริมาณเรื่องของเอ่อพฤติกรรมของผู้บริโภคเองนะครับถ้ามีความเข้าใจก็จะบริโภคเพื่อที่จะเป็นประโยชน์กับสุขภาพตัวเองได้ดียิ่งขึ้นครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็ต้องทำให้เห็นแล้วก็สร้างความเชื่อมั่นด้วยค่ะท่านรัฐมนตรีนะคะ เพราะว่าถ้าตรง
ครับพวกเราพวกเราเชื่อมั่นเถอะครับเพราะว่าวันนี้รัฐบาลทำให้ดูอย่างจริงจังนะครับแล้วก็เป็นรูปธรรมมากๆนะครับไว้วางใจกันนะครับแล้วมาร่วมมือกันผมคิดว่าปีนี้เราจะเห็นเมืองนวัตกรรมเกิดขึ้นที่เป็นรูปเป็นร่างนะครับแล้วก็ปีต่อๆไปก็จะยั่งยืนครับ
ค่ะ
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 เดี๋ยวจะได้มีการติดตามนะคะ ในส่วนของโครงการนะคะ
ค่ะ
กระทรวงวิทย์ตอนนี้โครงการเยอะมากนะคะ ท่านรัฐมนตรีคะ ท่านมีอะไรจะฝากเพิ่มเติมไหมคะ
<laughs> ก็ผมคิดว่าถึงเวลาที่ สังคมจะใช้ประโยชน์จากวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม
ค่ะ
มากขึ้นเรื่อยๆนะครับโอกาสก็มาแล้วสำหรับ ประชาคมวิทยาศาสตร์ประชาคม วิศวะประชาคมสเต็มนะครับลุกขึ้นมาครับเพราะว่าทางสังคมก็ดีหรือทางประชาคมเองก็ดีเนี่ยไม่ค่อยมีโอกาสได้
ค่ะ
ทำงานหนักร่วมกันแบบนี้นะครับแล้วก็เป็นโอกาสจริงๆพวกเราในกระทรวงวิทยาศาสตร์ก็ล้วนแล้วแต่มีความดีใจและตื่นเต้นที่เราเริ่มที่จะเป็นประโยชน์อย่างเห็นได้ชัดนะครับในทั้งการพัฒนาเศรษฐกิจพัฒนาชุมชนพัฒนาสังคมพัฒนาสิ่งแวดล้อมนะครับซึ่งก็เป็นสิ่งที่อยู่ในใจเรามาหลายสิบปีแล้วนะ ตอนนี้เรามีโอกาสแล้วครับก็ทำงานอย่างเต็มที่ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ต้องขอบพระคุณ ขอบพระคุณแล้วก็เป็นกำลังใจค่ะ ท่านรัฐมนตรีคะ ก็จะติดตามภารกิจของท่านมาอัปเดตให้ท่านผู้ฟังได้ทราบเรื่อยๆนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับครับ
ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ
ท่านดรพิเชฐ ดุรงคเวโรจน์ค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ โห ท่านปั้นงานแต่ละงานเนี่ยคุณดวงเดือน
ค่ะ โจทย์ยาก
เมื่อ สองสาม สัปดาห์ที่ผ่านมาก็ปั้นสตาร์ทอัพ โอ้เป็นที่ฮือฮาทั่วประเทศเลยนะคะ
ค่ะ
ถัดมาก็เป็นเนี่ยค่ะ Food Innopolis ซึ่งจริงๆแล้วประเทศเราเนี่ยถือว่าเป็น เอ่อ เมืองอู่ข้าวอู่น้ำนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีต้นทุนค่อนข้างจะสมบูรณ์นะคะเพียงแต่ว่าตอนนี้มันแล้งสักหน่อยนะคะก็คงต้องมาช่วยกันนะคะแล้วก็คิดว่าถ้าโครงการนี้เกิดขึ้นมานะคะทางด้าน
ใช่ ค่ะ ค่ะ
คุณหิรัญญาสุจินัยค่ะเลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือ บี โอ ไอ เขาบอกว่าการส่งเสริมอุตสาหกรรมแห่งอนาคตสิบกลุ่มว่านักลงทุนแสดงความสนใจที่จะเข้ามาลงทุนอย่างต่อเนื่องนะคะโดยสี่เดือนแรกของปีนี้ค่ะมีนักลงทุนทั้งไทยและต่างชาติยื่นขอรับการส่งเสริมการลงทุนในกลุ่มดังกล่าวแล้วสองร้อยสิบเอ็ดโครงการมูลค่าถึง เจ็ดหมื่นเก้าร้อยห้าสิบสี่ ล้านบาทค่ะคิดเป็น หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าเงินลงทุนทั้งหมดที่ยื่นขอรับการส่งเสริมในสี่เดือนแรกนะคะซึ่งเอ่อเอ่อวางไว้ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยหกสิบ ล้านบาทค่ะทำให้มั่นใจว่าหกเดือนแรกของปีนี้เนี่ยมูลค่าเงินลงทุนสิบกลุ่มอุตสาหกรรมแห่งอนาคตเนี่ยจะเป็นไปตามเป้าหมายคือ หนึ่งแสนล้านบาทนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็น งานที่มีการมาร่วมกันทั้งภาครัฐภาคเอกชนนะคะถึงสามสิบห้าหน่วยงานนะคะถือว่าเป็นงานใหญ่มากๆเลยทีเดียวสำหรับโครงการเมืองนวัตกรรมอาหารหรือ Food Innopolis ค่ะ
ค่ะก็คงต้องมาติดตามข่าวคราวกันในโอกาสต่อไปนะคะ
พบกับรายการชีวิตกับวิทยาศาสตร์ได้ประจำทุกวันเสาร์เวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เอฟ เอ็ม เก้าสิบสองจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ ออกอากาศพร้อมกันทั่วประเทศผลิตรายการโดยชมรมนักเขียนและผู้จัดทำหนังสือวิทยาศาสตร์สมาคมวิทยาศาสตร์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับฟังเป็นประจำขอบคุณกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีผู้สนับสนุนรายการสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ